เนี่ยดูสิ อืมถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆแล้วก็ ผมเป่าให้มันแห้งได้ไหม
คุณคะ คุณอย่าเล่นตลกสิคะ ฉันไม่เล่นด้วยนะคะ คุณฟอกเงินไปจำนวน ยี่สิบ ล้านบาทจริงๆค่ะ หากว่าคุณยังไม่รีบแก้ไขเนี่ย ผลกระทบที่ตามมานี่ร้ายแรงมากเลยนะคะ ขั้นต่ำนี่คุณติดคุกหลายปีเลยนะคะ
อืมไม่ใช่ไม่เออไม่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ คือว่า ผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะฟอกเงินยี่สิบบาทนี้นะครับคือว่ามันอยู่ในกระเป๋ากางเกงผมอะ แล้วนี่ ทำไมผมต้องจำคุกหลายปีด้วยล่ะ
เอาแบบนี้นะคะ ถ้าคุณยังยืนยันว่าคุณไม่ได้กระทำผิด ทางเราจะส่งเลขบัญชีให้คุณค่ะ แล้วให้คุณโอนเงิน ห้าหมื่น บาทสำหรับค่าตรวจสอบ ทางเราจะตรวจสอบให้คุณอีกครั้งค่ะ
ค่าตรวจสอบอะไรอีก ในบัญชีผมอะมีแค่ห้าบาทเองคุณยังจะตรวจสอบอีกเหรอ
ฉันจะบอกอะไรคุณนะคะ ถ้าเรื่องนี้คุณไม่รีบจัดการ คุณโดนจับแน่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่นะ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 เออปัญหามันคือว่า ผมอะไม่มีเงินห้าหมื่นบาทเนี้ยสิ ผมก็แค่ฟอกเงินยี่สิบบาทนี้เองอะ เอ้ย ถ้าเกิดว่า มันไม่ได้จริงๆแล้วก็ เดี๋ยวผมโทรยืมกับพี่ชายผมได้ไหมครับ
คุณคะ แล้วพี่ชายของคุณทำงานเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
พี่ชายผมเป็นผบทบครับ เอ้า ทำไมเขาวางสายแล้วนะเนี่ย ผมแค่พูดอักษรย่อเอง ยังไม่ได้พูดจบเลยนะเนี่ยผบทบย่อมาจากผู้บ่าวไทยบ้านไงแล้วทำไมผบทบมันน่ากลัวตรงไหนเนี่ย เอ้าวางสายเฉยเลย แล้วแบบนี้เขาเรียกฟอกเงินด้วยเหรอเนี่ย